ค่ะ ข้อที่ 28 นะคะ ข้อมูลบริเวณที่เกิดและอัตราเร็วลมนะคะ ใกล้ศูนย์กลางของพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนที่ผ่านหรือส่งผลกระทบ ต่อประเทศไทยของปีหนึ่งเป็นดังนี้นะคะ ก็มีพายุทั้งหมดนะคะ 3 ลูก โดยลูกที่1อะค่ะ เกิดที่ทะเลจีนใต้นะคะ ความเร็วนะคะ ความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางคือ 59 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ลูกที่2นะคะ เกิดที่อ่าวเบงกอลนะคะ ความเร็วลมนะคะ 215 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลูกที่3นะคะ เกิดที่มหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ฝั่งเหนือนะคะ ฝั่งตะวันตก 103 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คำถามถามว่าจากข้อมูลพายุลูกที่1 2 และ3อะค่ะ จัดเป็นพายุหมุนเขตร้อนชนิดใดนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออธิบายอย่างนี้แล้วกันนะคะ เราจะมีการแบ่ง ระดับของพายุอะค่ะ ตามอัตรา เร็วลมนะคะ ใกล้จุดศูนย์กลางนะคะ โดยนะคะ ที่เบาสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นพายุ depression จะอยู่ที่นะคะ จะไม่เกินนะคะ ความอัตราเร็วลมนะคะ จะไม่เกิน 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2 นะคะ โซนร้อนนะคะ พายุโซนร้อน อัตราเร็วลมนะคะ จะอยู่ที่ 63 ถึง 118 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ประเภทที่3นะคะ ก็คือ จะมีอัตราเร็วลมอะค่ะ มากกว่า 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตรงนี้ค่ะ ประเภทที่3เนี้ย ก็จะมีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่า เกิดที่ไหนนะคะ โดย ถ้ามีชื่อว่า ไต้ฝุ่นนะคะ จะเกิดที่ ทิศตะวันตกนะคะ ของมหาสมุทร แปซิฟิกนะคะ ถ้าชื่อไซโคลนนะคะ จะเกิดที่นะคะ มหาสมุทรอินเดียเหนือ อ่าวเบงกอลนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าชื่อ วิลลี่ วิลลี่นะคะ จะเกิดที่บริเวณนะคะ ทะเลติมอร์นะคะ และ ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตะวันออกเฉียงเหนือ ของ ออสเตรเลียนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าชื่อบาเกียวนะคะ พายุบาเกียว พายุบาเกียวนะคะ แปลว่าเกิดที่ หมู่เกาะ ฟิลิปปินส์นะคะ ถ้าชื่อพายุเฮอริเคน อาจจะเกิดที่ บริเวณนะคะ บริเวณทิศ นี่นะคะ ทิศตะวันตกนะคะ ของมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ โดย อันนี้ค่ะ คือเป็นข้อมูลที่จริงๆแล้วนักเรียนต้องทราบทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้อสอบที่เราจะไปสอบเขาจะ ให้แหล่งที่เกิดของพายุประเภทที่3เนี่ยค่ะ เป็นให้เกิดขึ้นที่ไหน ดังนั้นเราต้องรู้ชื่อนะคะว่าเกิดขึ้นที่นี่นะคะ ชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาดูที่ในตารางนะคะ พายุลูกที่1นะคะ เกิดที่ทะเลจีนใต้เนาะ ความเร็ว อัตราเร็วนะคะ 59 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยนะ อยู่ในขอบเขต ไม่เกิน 63 กิโลเมตรอย่างเงี้ยนะคะ แปลว่าพายุลูกที่1นะคะ เป็นพายุ depression พายุลูกที่2นะคะ ความอัตราเร็วลมนะคะ 215 ดังนั้นนะคะ ก็จะจัดว่าเป็นประเภทที่3 ถูกไหมคะ มากกว่า 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะเกิดที่อ่าวเบงกอลนะคะ ก็จะชื่อว่าพายุไซโคลนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ 103 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะเป็นพายุโซนร้อน ดังนั้นเราก็สามารถที่จะตอบได้เลยนะคะว่า ลูกที่1คือ depression ลูกที่2คือไซโคลนนะคะ ลูกที่3ก็คือโซนร้อน ก็จะตรงกับช้อยข้อที่เท่าไหร่คะ ก็จะเป็นช้อยข้อที่3นั่นเองค่ะ